One News ตรงไปตรงมา
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร
พี่ๆตำรวจจราจรเมืองเชียงใหม่คงอยากจะฝากไปบอกพี่ๆประชาชนทั่วไปและพี่ๆข้าราชการที่นำรถมาจอดในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าใจในสิ่งที่จำเป็นต้องทำอยากให้เข้าใจที่ทำลงไปก็เพราะอยากให้เกิดความเป็นระเบียบ ก็ดูเอาเถอะครับบรรดารถเก๋งรถกระบะรถ SUV ทั้งหลายจอดในที่ห้ามจอดริมทางเท้าสีขาวแดงที่ตามกฎจราจรคือห้ามจอดเด็ดขาดเพราะเป็นพื้นที่อันตรายเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทั้งทางโค้งทางสัญจรแต่ก็ยังมีผู้ฝ่าฝืนนำรถมาจอดกันพรึบพรับเต็มไปหมดพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศินผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เลยต้องนำทัพมาล็อกล้อกันขนาดใหญ่กันเลยทีเดียว เยอะขนาดไหนรู้ไหมครับท่านผู้ชมเยอะขนาดที่ว่าที่ล็อกล้อไม่พอต้องเอารถยกมายกออกก็ยังไม่หมดต้องใช้ใบปลิวมาแปะเตือนถึงมาตรการจัดระเบียบแล้วถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกครับที่ระทึกเพราะเจ้าของต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพักด้วยไม่ใช่ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกโกโก้หลังจากนี้ยังจะจัดตำรวจและพี่ๆอาสารักษาดินแดนคอยกวดขันจับกุมด้วยพร้อมทั้งทำหนังสือเวียนถึงส่วนราชการให้ปฏิบัติตามถ้ามาจอดอีกก็อย่าหาว่าใจดำก็แล้วกัน และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธออีกสักที
ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี
One News ตรงไปตรงมา